สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของเยโอ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าคุณนักเรียนทุกท่านนะคะ หนาวแล้วค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้ว ดูจากการแต่งตัวนะคะ ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกอยู่ข้างหลัง <laughs> นะ ทั้งฝนทั้งลมทั้งอากาศเย็นรวดเร็วมาก ตอนนี้ก็ สิบเก้า องศา จากเมื่อวาน สามสิบ เวลานี้ของเมื่อวาน สามสิบ องศา มาวันนี้ สิบเก้า ยิ่งเป็นภูมิแพ้อยู่ด้วย คันด้วย <laughs> อืม นะคะ จามพุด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 จักอะไร เนาะ อ่ะ เข้าเรื่องกันค่ะ เข้าเรื่องกันนะคะ ไม่ดงไม่ดงของ ประกาศประกาศนะคะ เปิดโอกาสให้ผู้ที่ มีงบน้อย ไม่มีเงินก้อน นะคะ แต่อยากเรียนทำดิน อยากเรียนผสมดิน อยากมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องดิน อยากทำดินใช้เอง ดินทำดินใช้เองแบบดินที่มีคุณภาพ อยากจะทำดินไปขายเองด้วยแบรนด์ของตัวเองเหมือนโอขายอยู่ทุกวันนี้นะคะ สอนค่ะ สอนไม่ได้เปิดระบบเงินผ่อนมานานแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่า กลางปีที่แล้วหรือว่าต้นปีที่แล้ว ไม่เปิดระบบเงินผ่อนนะคะ แต่ปีนี้ด้วย เศรษฐกิจ โควิดพิษโควิดนะคะ ไม่สิ้นสุดสักที นักเรียนของยูโอพยายามจะเก็บเงิน แล้วก็จะมาเรียน แต่ก็เก็บไม่ได้เงินก้อนสักที เก็บไม่ได้เงินก้อนนะคะ ก็เลย อยากจะแบบแบ่งจ่ายผ่อนชำระได้ไหม ได้ เพราะ เนื่องด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ก็เลย โอเค แต่ นโยบายของเรา ไม่ได้แบ่งจ่าย <laughs> เดือนละสองร้อยเดือนละห้าร้อย เดือนละพัน นะคะ เราให้แบ่งจ่ายแค่สามงวด สามงวดเท่านั้นนะคะสามงวดเท่านั้นเนาะ คืออยากมีช่วงเวลาที่ตัวเองทำดินขายด้วยอยู่ก็ยังไม่อยากจะแบบว่าปล่อยทีเดียวแบบว่า เออ ทำใช้กันแบบเยอะแยะลุ่มล่ำแล้วเราก็ไม่ได้ขายอะไรแบบนี้เอาพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะ อ่านะคะ ดินสามสูตรนี้เป็นสูตรที่ขายดีมากๆนะคะแต่จริงๆแล้วยายโอสอนหลายสูตรนะต้องสูตรกันน้ำสูตรกันน้ำนี่ก็คือเหมาะสำหรับว่า คนที่มาเรียนแล้วมาเรียนรู้เอาสูตรกันน้ำแล้วไป ผสมแล้วก็ใช้ทันทีเลยสูตรกันน้ำที่แห้งด้วยอากาศเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบว่า ทำขายได้ นะคะ มันมีหลายสูตรที่จะ ที่จะสอนนะคะคือเราสอนตั้งแต่พื้นฐานเราให้เรียนรู้เรื่องคุณภาพของดินแต่ละชนิดเสร็จแล้วแล้วก็ให้เรียนเกี่ยวกับส่วนผสมในเนื้อดินเนี่ยมันมีอะไรบ้างใส่อะไรลงไปแล้วใส่เพื่ออะไรนะคะ ก็มีแบ่งจ่ายทั้งสามคอร์สหรือคุณจะเรียนเหมา ใครที่บอกว่าโอ้ยหนูได้เงินโบนัสหนูได้เงิน เอ่ออั่งเปาหนูอยากเรียนเหมาค่ะครูเพราะว่า ถ้าเหมาอะ มันจะได้ ถูกและคุ้มมากๆ คือถ้าเรียนเหมาทั้งหมดนะงานฝีมือที่โยเปิดสอนนะมันก็คุ้มนะคะเรียนเหมาแบบแบ่งจ่ายแล้วก็มีทักมาคุยกันนะคะ อ่าส่วนรายละเอียดเรื่องการเรียนแต่ละสูตรอ่ะ ก็มี รายเขาเรียกรายย่อยเช่นสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนะคะสูตรสามนี่แพงที่สุดแต่ถ้าคุณสมัครเรียนสูตรสามคุณได้เรียนทั้งหมด เป็นการเรียนเหมาใน อัตโนมัติเลยนะคะ แต่ ไม่ใช่เดือนละ ห้าร้อยเดือนละพันนะ เราให้คุณสามงวด งวดละหนึ่งเดือน นะคะ ไม่เรียนไม่ว่าการสั่งซื้อกับเราได้ นะคะนักเรียนของโอตอนนี้ก็มี สองร้อยละ เอาง่ายๆว่าสองร้อยกว่าคนที่มาสมัครเรียนก็ทำขายจริงๆจังๆนะประมาณอ่าห้าสิบรายได้มั้ง ห้าสิบหรือยี่สิบรายที่เหลือก็คือมาสมัครเอาแค่ความรู้อยากเรียนเอาความรู้เฉยๆว่ามันทำอย่างไร นะคะและอยากเรียนเพื่ออยากจะพิสูจน์ตัวตนของโอว่าโอทำได้จริงเหรอโอสอนได้จริงเหรอโอสอนจริงๆเหรอโอสอนแบบว่าให้สุดจริงๆเหรอสอนไม่กล้าจริงๆเหรอ ก็มี หลายคนที่ไม่ลงยังไม่ลงมือทำก็มีนะคะ อ่ามีทั้งนักเรียนไทยอยู่ต่างแดนมีทั้งนักเรียน น่ะ ไทยในเมืองไทยเรียนก็มีแต่เขายังไม่พร้อมจะลงมือบางคนบอกว่า สมัครไว้ก่อน สมัครไว้ก่อน นะคะ อนาคต มันคือทำรายได้ให้ได้ นะคะที่แน่คือได้ความรู้แหละเขามาสมัครเรียนไว้ก่อนก็บอกว่า เกษียณ แล้วเดี๋ยวลงมือทำอ่ะเราก็ไม่ว่ากันจะสมัครไว้หรือสมัครอะไรคุณก็ได้เรียนตลอดชีพคือคุณ โอ้ไม่ไม่คือแบบ ไม่เหมือน หลายๆครูผู้สอนที่ไม่ได้สอนอยู่ในวงการออนไลน์เนี่ยเขาจะสอนแบบว่าเป็นคอร์สเป็นชั่วโมงเรียนแต่สำหรับยายโอ๋ไม่ใช่เรียนตลอดชีพเรียนตลอดชีพนะคะไม่มีปิดกลุ่มเรียนไม่มีปิดคอร์สเรียน นะคะกลุ่มนั้นจะเปิดตลอด เปิดตลอดให้นักเรียนที่สมัครเรียนแล้วนะคะเข้าไปเรียนได้ตามสบายใจ ขอเพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเรียนด้วยคลิปวิดีโอ แล้วก็ตารางสูตรเราให้เป็นตารางเลยเราสอนเป็นตารางด้วย เราอธิบายให้ความรู้แล้วไม่พอเราสอนเป็นตารางว่าถ้าคุณจะผสมด้วยกระมังด้วยมือของคุณเอาแค่แบบว่าอ่ะ สองร้อยห้าสิบกรัมนี่พอแบบว่ามือเรานวดได้หรือคุณจะเอาแค่ร้อยกรัมแค่ลองผสมว่าคุณชอบสูตรไหนก็ได้นะคะตารางสูตรแล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งให้แบ่งให้ไปเลยจนถึง เครื่องผสมขนาดใหญ่สิบห้ากิโลต่อถัง แบบเนี้ย โอก็ให้เป็นตารางเลยอ่าหนึ่งร้อยกรัมห้าร้อยกรัมสองร้อยกรัมคือคือแบ่งแบ่งให้เลยแบบว่า เสิร์ฟให้ละ พร้อม กินได้เลยเคี้ยวกินได้เลยก็คือเคี้ยวกินได้เลยคือคุณสามารถผสมได้เลยคุณแค่มีแบบว่าส่วนผสมทั้งหมดที่โอให้แล้วคุณก็ทิ้ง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 ไปแล้วก็ทำตามเวลามันมีเวลาแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะ ยายโอไม่ได้มักง่ายที่แบบว่าขยุมขยิบขยุมขยิบขยิบแล้วก็ตักช้อนอะกะกะกะ กะปริมาณไม่ใช่นะ ใส่ให้ลงตัวเป๊ะ แม้กระทั่งแม่พิมพ์ซิลิโคนสูตรทำแม่พิมพ์ซิลิโคนยังต้องให้ช่าง แล้วพยายามบอกว่าถ้าอยากให้เนื้อซิลิโคนเหมือนโอให้ใช้ ซิลิโคนยี่ห้อเดียวกัน พอวิธีการนั้นมันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้แต่เนื้อ ส่วนผสมมันต้องเหมือนกันเราไปซื้อจากโรงงานไหนซื้อจากบริษัทไหนต้องเดียวกันแล้วโอดมันถึงจะได้ไปเขาเรียกตามเวลาเดียวกัน ในการผสมในการปั้นขึ้นรูปนั่นเองนะคะค่อนข้างละเอียดนะใครบอกว่าไม่ละเอียดก็ไม่รู้แหละเพราะทำไมถึงว่าตัวเองละเอียดก็อย่างที่บอกว่า ก็มีหลายคนน่ะไปเรียนจากที่อื่น แล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วเกิดปัญหาแล้วทางนู้นเขาแก้ปัญหาไม่ได้ก็มาให้โอช่วย ประมาณสิบท่าน ประมาณสิบท่านไม่ขาดไม่เกิน ประมาณนั้นแหละนะคะก็ช่วยเขาได้แม้กระทั่งผู้ที่เรียนงานผ้า มาเรียนผสมดินแต่โอก็ยังช่วยในเรื่องงานผ้ากับเขา เขาไปเรียนงานผ้ากับบุคคลบุคคลหนึ่งมานะแล้วก็เกิดปัญหาโอ๊ย ทำไม่ได้ครูแล้วผ้าแข็งกระด้างหยาบกระด้างนู่นนี่นั่นแล้วผ้าไม่เงาทำยังไงผ้ามันไม่นิ่มทำไงคะครูผ้าอัดกีไม่ได้ทำโยโอก็บอกบอกทั้งทั้งที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปิดห้องผ้านะก็บอกแบบว่าเป็นพื้นฐานให้ไปเขาก็โอ้โห ได้ความรู้กับโอไปแบบ แบบบังเอิญมั้งหรือแบบว่าเห็นใจเหรอ ก็ช่วยเขาไป จนทุกวันนี้โอก็มีคอร์สทำน้ำยาเคลือบงานประดิษฐ์ก็คือน้ำยาเคลือบงานประดิษฐ์ก็คือเอาไปทั้งเคลือบทิชชู่เคลือบผ้าเคลือบโน่นนี่นั่นได้นะคะอันนี้ก็สองแถมเอาไปโคลนนิ่งได้นั่นเองนะคะก็มีคอร์สนั้นจัดขึ้นมาเพราะว่าเราปรุงสูตรผสมน้ำยาแบบเข้มข้นนะคุณสามารถไปปรับเปลี่ยนความเข้มข้นของน้ำยานั้นด้วยน้ำเปล่าแค่นั้นเอง นะคะ วิธีคิดค้นมาก็ไม่ได้ไปเอาของใครหรือลอกเลียนแบบใครเพราะไม่เคยเรียนของใครแล้วคนที่มาถาม ให้แก้ปัญหาเกี่ยวกับงานผ้าที่เขาไปทำผ้ามาผ้าไม่เงาไม่สวยอ่าแล้วก็ผ้าของเขามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้แข็งกระด้างอะไรเงี้ย โอแก้ปัญหาให้เขาอ่ะ โอไม่คิดตังค์นะคนที่มาเรียนดิน เอาง่ายๆว่ารุ่นรุ่นแรกๆรุ่นปีแรกๆรุ่นปีอะไรปีหนึ่งเก้าหรือหนึ่งเออหนึ่งแปดปีหนึ่งแปดอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ที่ที่ให้ความรู้ไปเยอะมากเกินราคาเกินคุ้มอุ้ยบอกไม่ถูกเลยนะเออนะคะ เอาเป็นว่า ให้จริงให้ความรู้จริงและอยากให้ทำจริง และไม่ได้โง่ที่มาสอน ผสมดิน นะคะหลายคนบอกว่าเยโอโง่หรือเปล่าทำไมไม่ทำดินขายคนเดียวทำไมไม่ทำใช้คนเดียว ก็เนื่องด้วยของเราตัวโอเองเป็นครูสอนงานฝีมือ เอ่ออยากให้อยากสอนไง อยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันมีค่ามีมูลค่ามันก็เลยมีค่าสมัครก็ต้องเก็บตังค์เพราะว่าอยู่ได้ก็เพราะ เพราะเงินของพวกท่านให้ยายโอมาซื้อข้าวกินนี่คือพูดตรงๆนะถ้าไม่มีเงินของพวกท่านมาสมัครเรียนคอร์สนู่นคอร์สนี้คอร์สงานถักคอร์สงานทำแม่พิมพ์ซิลิโคนคอร์สทำอุปกรณ์งานฝีมือนั่นจะไม่มีตรงนี้ จะไม่มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆขึ้นมาให้คุณได้ดูได้เชยชม นะคะเพราะด้วยเราก็ไม่ได้ว่าเป็นคนรวยมีฐานะที่จะทำแจกทำฟรีทำขายอย่างเดียวเลยประมาณนั้นนะคะ ก็ เข้าใจกันนะคะถ้าไม่เข้าใจก็อยากได้ของคือว่าของดีไหมไม่รู้นะว่าดีไม่ดีอยากได้ของฟรีอยากได้สูตรฟรีอยากเรียนฟรีใน YouTube ส่วนหน้าเฟซของโยก็จะมีสอนและให้ความรู้ปะปลายอะไรที่ไม่กระทบกับห้องเรียนก็สอน นะคะแต่สูตรดินเราสอนฟรีไม่ได้นะคะมันมีมูลค่ามีคุณค่าและกว่าจะมาอยู่ตรงนี้เงินโอหมดไปเท่าไหร่ ในการคิดค้นสูตรโอไม่ได้มี หน่วยหน่วยงานของรัฐหรือองค์กรของรัฐที่จะมาให้การสนับสนุนให้เงิน มา วิจัยทำดินให้เงินมาวิจัยทำแม่พิมพ์ซิลิโคนให้เงินมา วิจัยนู่นวิจัยนี่อะไรนะคะประมาณนั้นไม่ใช่นะทำไมรู้เกี่ยวกับพวกนี้เยอะก็เพราะว่าโอ้ก็ ไม่ได้แค่ไม่ไม่ได้เป็นแบบว่า แม่ค้าบ้านๆอยู่บ้านนอกนะคะเคยทำงานในองค์กรหน่วยงานของรัฐมาก่อนนะคะหน่วยงานที่ให้ทุนการศึกษาหน่วยงานที่ให้ทุนวิจัยก็อยู่มาก่อนนะคะอ่านะคะไปสืบค้นประวัติได้นะคะว่าโอทำงานอะไรมาบ้างนะคะก็คือผ่านตรงนั้นมาก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงบ้านๆเบเบบ้านนอก ที่จะไม่รู้ภาษาภาษาอะไรนะคะถึงนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ไม่ได้จบสูงค่ะ ไม่ได้จบสูง แต่มีความรู้ สูงค่ะคือ โอ้จบแค่อนุปริญญาตรีใครรับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเรียนนะคะเอ้ยครูครูสอนงานฝีมือครูสอนผสมดินไทยไม่ได้จบปริญญาตรี ป้ายหน้านะคะป้ายหน้านะคะยายโอไม่ได้จบปริญญาตรียายโอจบแค่อนุปริญญานะคะ เอ่อออกกลางคันก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้ไม่มีตังเรียนค่ะตอนบ้านจนค่ะไม่มีตังเรียนนะคะแล้ว คือเรียนไม่ถึงอนุปริญญาได้ก็เพราะว่าทำงานตอนกลางวันกลางคืนไปเรียน ภาคค่ำที่ราชภัฏสวนดุสิตนะคะแล้วหลังจากนั้นมาก็คือไม่ไหวแล้วคือ ก็ไม่ได้ไปต่อก็จบแค่นี้แต่ก็ได้ทำงานทำดีๆน่ะ จนได้มาอยู่เลี้ยงลูกแล้วก็ ทำตรงนี้ นะคะ แต่ สอนระดับด็อกเตอร์นะคะ คนที่มาเรียนนี่มีแล้วทั้งระดับด็อกเตอร์มีทั้งคุณหนูคุณนายเยอะแยะมากมาย เนาะ นะคะโอเคใครที่อยากเรียนแบบเงินผ่อนแบ่งจ่าย สามงวด ไม่ไหวไม่เป็นไรไม่ต้องเรียน คิดเองก็ได้โอคิดได้โอคิดได้ ทุกคน มีสองมือมีหนึ่งสมองเหมือนกัน คิดเองก็ได้ไม่ต้องเรียน ทำได้เหมือนกัน มีเหมือนกันเรามีเหมือนกันโอทำได้คุณก็ทำได้ ไม่ต้องสมัครเรียน ไม่ต้องเสียตังค์คิดคนเองได้เหมือนกันนะคะไม่ได้ดูถูกใครนะ เรามีเหมือนกันมีเหมือนกันบอกแล้วนะมีเหมือนกัน คิดเองผสมเอง ทำเองก็ได้แต่ถ้าอยากเป็นใบ อยากเรียนกับโอ ก็ทักแชทมาหรือไม่อยากเรียนไม่มีตังค์สั่งซื้อได้ ทั้งสามสูตรนะคะ เนาะ เป็นคนตรงค่ะ ไม่ชอบตอแหลนะคะพูดจริงทำจริงนะคะไม่ได้สร้างภาพเนาะ อ่าตามที่เห็นนี่แหละค่ะเห็นผลงานก็ให้พวกท่านได้ชมแล้วนะคะ อยากเรียนสมัครเข้ามาไม่อยากเรียนสั่งซื้อได้พร้อมบริการ นะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ